เท่าที่ผมติดตามอยู่เนี่ยฮะ
อือฮึ
คุณธีรรัตน์เนี่ย เราไปดูย้อนไปดูเรื่องประวัติเส้นทางการเมืองตรงนี้สักนิดหนึ่ง
อ่าฮะ
คุณธีรรัตน์เนี่ยคุณพ่อเขาเพิ่งเสียไปคือคุณวิบูลย์สำเร็จวานิชเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
เขาเคยเป็นอดีตสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเมื่อปี18
อืม
นะฮะแล้วก็
ครับ
คุณธีรรัตน์นี่มีคุณอา ชื่อคุณวิสูตรสำเร็จวานิช
อ่า
เป็นอดีตประธานสภากรุงเทพมหานคร เป็นอยู่หลายสมัยเหมือนกันแต่ตอนนี้
อ่า ครับ
แล้วมาแพ้ในการเลือกตั้ง ตอนลงสมัครสสถ้าจะไม่ผิดประมาณปี62นะฮะที่มีการแข่งขันกันแล้วคุณอาแพ้
อ่า
หลานเนี่ย
อืม ครับอือฮึ
คุณวิสูตรก็เหมือนกำนองว่าจะวางมือไปแล้ว
อ่า
ทั้งที่คุณวิสูตรก็พยายามจะส่งลูกมาเล่นการเมืองท้องถิ่นต่อแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ
อ่า ครับ
นะฮะ ขณะที่คุณธีรรัตน์เนี่ยวางเส้นทางการเมืองของตัวเองไว้ในพื้นที่เนี่ย
อืม
ก็คือส่งทีมงานตอนนี้ไปเป็นประธานสภากทมคนปัจจุบันอยู่
โอ้ยึด เรียกว่าค่อยลุกเงียบยึดเงียบเลยเหรอ อ่าฮะ
ซึ่ง คุณ ที่เป็นประธานสภาเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าคือเหมือนกับเป็นลูกหม้ออยู่ในทีมงานของคุณธีรรัตน์เลยทำงาน
อืม
มาเลยในพื้นที่
ครับ
เรียกว่าทำงานแบบ แข่งกันไม่เรียกว่ามาแบบเสมอกันไปเลยคุณธีรรัตน์อยู่ไหนคนนี้ก็อยู่นั้นน่ะ
อืม อืม ครับ
ทำงานอย่างนี้เลย
อ่า
แล้วก็ ที่มันนั่งข้อสังเกตคือ ก่อนที่คุณธีรรัตน์เนี่ย ผมมีโอกาสได้ไปลงไปดูในพื้นที่ตอนมีการพิจารณางบประมาณเนี่ยก็ได้ไปเห็นว่า
อืม
โอ้ยลาดกระบังนี่เปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก
อ๋อครับ
ตอนนี้โรงพยาบาลลาดกระบัง
อืม
สร้างเสร็จแล้วโอ้ขนาดใหญ่โตจากเล็กๆเมื่อก่อน
อืม
สำนักงานเขตกำลังก่อสร้างใหม่
ครับ
คือวันนี้เหมือนกับปูฐานทางการเมืองในลาดกระบังแข็งโป๊กอ่ะ
อืม อ๋อ
ในคู่ต่อสู้ผมว่าคงจะลำบากอะเพราะวางไว้เยอะมาก
อืม
แล้ว คนของคุณธีระที่เป็นประธานสภาตอนนี้เนี่ยก็ไม่ธรรมดาด้วยดีกรี
อืม ครับ
ด้วยทั้งฐานะทั้งอะไรทางสังคมเนี่ย
อืม
ก็อยู่ในระดับหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันในการทำงานเนี่ยนะฮะ
อืม
ที่ผมได้ยินมาได้เห็นมาก็คือเขามีการสร้างเครือข่าย
อืม
โดยเนี่ยมีการเชื่อมกับสสที่อกหัก
ครับ
จากเขตคันนายาอย่างเช่นคุณพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศพวกนี้
อืม
เขาแพ็กกันอยู่
ครับ
แพ็กในส่วนของเขตรอบนอกโซนมีนบุรี หนองจอกลาดกระบังโซนนั้นนะฮะ
อืม
เขาเนี่ยวางในลักษณะของวางเครือข่ายไว้
อืม
โดย จากที่เห็นเนี่ยนะฮะเขาเนี่ย ผมเชื่อว่า เขาเนี่ย คิดกันมานานพอสมควร